สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูปลานวลจันทร์นึ่งซีอิ๊วมาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำซึ้งนะคะ ใส่น้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ ระหว่างนี้นะคะพี่ดาก็ได้เตรียมปลานวลจันทร์ไว้แล้วนะคะ ปลานวลจันทร์ของพี่ดาได้มาตัวขนาดประมาณครึ่งกิโลนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็บั้งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเอาปลานวลจันทร์ไปนึ่งก่อนเลยค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้นะคะนำปลานวลจันทร์ของเราขึ้นไปนึ่งเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนึ่งปลานวลจันทร์อย่างเดียวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสราดทีหลังค่ะ นึ่งปลาไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ปลาของเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ดาก็นึ่งปลามาประมาณ 20 กว่านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสุกหรือยังนะคะ อ๋อ ปลาของพี่ดาสุกแล้วค่ะ พอหลังจากที่ปลาของเราสุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปผัดน้ำมาราดปลาค่ะ หลังจากที่เรานึ่งปลานะคะ ก็ให้สังเกตดูว่าปลามีน้ำเยอะไหมนะคะ อย่างของพี่ดาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าก่อนพี่ดาจะเอามานึ่ง พี่ดาซับเอาน้ำปลาออกไปจนหมดแล้วนะคะ เวลานึ่งออกมาก็เลยมีน้ำไม่เยอะเนาะ แบบนี้ก็ไม่ต้องเทออกค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนึ่งปลาแล้วมันมีน้ำเยอะๆให้เทออกนะ เดี๋ยวพอน้ำซอสราดเราจะทำให้มันจืดลงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำน้ำซอสกันค่ะ ค่ะ อันนี้คือปลาที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปผัดน้ำซอสซีอิ๊วมาราดนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะขอโรย ขิงค่ะ อันนี้เป็นขิงซอยนะคะ พี่ดาซื้อขิงอ่อนนะคะ มาซอยเองนะ ถ้าขิงอ่อนที่เราซื้อมาซอยเองจะหอมนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าขิงที่เขาซอยสำเร็จมาแล้วเนาะ ขิงที่ซอยสำเร็จมาแล้วเราไม่มั่นใจว่าเขาได้แบบแช่อะไรมาหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ตามด้วย พริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ ถ้าใครมี3สีใช้3สีเลยก็ได้ วันนี้พี่ดามีแค่สีแดงก็ใช้แค่สีแดงค่ะ ตามด้วยสุดท้ายนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ ซอยเป็นเส้นๆ พี่ดาใส่เยอะเพราะพี่ดาชอบนะคะ จะใส่ลงไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาน้ำซอสราด เพราะเดี๋ยวความร้อนจากน้ำซอสนะคะ จะได้ช่วยลวกผักไปด้วยค่ะ ซอสของเรานะคะ วันนี้พี่ดาก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแก๊สนะทุกคน ใส่น้ำมันงาค่ะ พี่ดาจะใส่น้ำมันงาเยอะๆนะ จะได้หอมๆ ก็ประมาณสัก2ช้อนถึง3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงาทานเยอะได้นะ ทุกคนดีต่อสุขภาพนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมนะคะกับน้ำมันงาค่ะ ขั้นตอนการผัดน้ำซอสพี่ดาจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงจนเกินไปนะ มันอาจจะทำให้น้ำซอสของเราไหม้ได้นะคะ พอหลังจากที่กระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ ใส่เห็ดหอมซอยค่ะ พี่ดาก็จะซอยเป็นแผ่นบางๆนะคะ แบบนี้พี่ดาก็ใส่เยอะอีกพี่ดาชอบ แล้วก็ผัดค่ะ เหมือนที่บอกเลยนะคะ น้ำนะคะจากการนึ่งปลาเนาะมันจะมีอยู่นะคะในจาน ดังนั้นวันนี้นะคะพี่ดาก็จะผัดซอสให้เข้มข้นนิดนึงนะคะ เวลาที่เราเอาซอสไปราดนะคะ จะได้ไม่จืดนะคะ คนเหนือเขาเรียกว่าไม่จาง <laughs> โอเค ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ เห็ดหอมสุกง่ายนะ ใส่ซีอิ๊วขาวนี่พี่ดาใส่เยอะมาก เพราะว่าปลาพี่ดาวันนี้นะคะ ก็ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ประมาณครึ่งโล ซอสหอยนางรมจ้า น้ำตาลทราย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำนึ่งปลาของพี่ดานะคะ ไม่เยอะมากเนาะ วันนี้ก็จะเติมน้ำเปล่านิดนึงค่ะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ ผัดค่ะ ผัดให้ซอสนะคะ และน้ำตาลนะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ โห ทุกคนคือกลิ่นหอมมาก หอมอย่าบอกใครเชียว ลองชิมรสชาติดูได้นะคะ ก่อนที่เราจะปรุงอะไรเพิ่มเนาะ อย่างตอนนี้นะคะ พี่ดาก็มีความรู้สึกว่ารสชาติเขาเค็มนะคะ เพราะว่าพี่ดาใส่ซีอิ๊วแล้วก็ซอสหอยนางรมเยอะค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลเติมเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ และถ้าเกิดใครรู้สึกว่าน้ำซอสมันเหนียวเกินไปนะคะ กลัวว่าตัวซอสนะ จะราดปลาได้ไม่ทั่วนะคะ เติมน้ำเปล่าได้ทุกคน แต่อย่าเติมเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาไปเจอน้ำในปลา มันจะยิ่ง รสชาติมันจะยิ่งอ่อนลง อย่างของพี่ดา พี่ดาก็เติมมาหลายช้อนแล้วนะ เพราะว่าพี่ดาพยายามแบบ ผัดให้ตัวน้ำซอสนะคะ มันข้นเนาะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ได้แล้ว พี่ดาจะเปิดแก๊สให้แรงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเดือดนะ ระหว่างที่เร่งไฟขึ้นมานะคะ ขอเติมเหล้าจีนนิดนึงค่ะ เหล้าจีนใครไม่มีนะคะ ไม่เป็นไร ใช้เหล้าไทยนะคะ หรือว่าเหล้าขาวเนี่ยค่ะ เหล้าแดงเหล้าขาวใช้ได้หมดเนาะ ผัดนะคะ ให้เดือดเลย ผัดให้เดือดพล่านเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อย่าใจร้อนนะ ไม่ใช่เห็นเขาเดือดแล้วแบบ อุ๊ย เอาลงเลยดีกว่าอย่างเงี้ย ต้องผัดสักนิดนึงค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ระวังแค่น้ำปลานะคะ ที่อยู่ในจานปลาเนาะ หรือถ้าเกิดใครอยากเอาชัวร์นะ เทน้ำในจานปลาออกมาใส่ถ้วยนะคะ แล้วเติมน้ำตัวน้ำปลานั่นแหละค่ะ แทนน้ำเปล่าในน้ำซอสได้นะคะ ได้เหมือนกัน ถ้าวิธีนั้นก็จะง่ายเลย เราไม่ต้องมานั่งแบบกลัวรสชาติจะจืดไป อ่อนไปเข้มไป คือปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่อยเอาไปราดนะคะ ถามว่าทำไมปลานึ่งซีอิ๊วถึงไม่เอา น้ำไปราดแล้วเอาไปนึ่งนะคะ ทำแบบนั้นก็ได้ แต่เหมือนที่บอกเลย มันกะรสชาติยาก เพราะว่าน้ำในตัวปลาก็จะออกมาในขณะที่เรานึ่งนะคะ แล้วก็น้ำซอสที่เราเอาไปราดอีกทำให้น้ำซอสอาจจะรสชาติแบบจางลงนะคะ รสชาติอ่อนลงเนาะ แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะ เรานึ่งปลาให้สุกค่ะ แล้วเราทำน้ำซอสไปราดจะอร่อยกว่าค่ะ ลองทำดูนะ พอเดือดแบบนี้นะคะ สังเกตดูน้ำซอสเหนียวแล้วนะ เดี๋ยวตักราดที่ตัวปลาค่ะ เวลาตักราดที่ตัวปลานะคะ น้ำซอสต้องยังเดือดอยู่นะ ก็คือพี่ดาไม่ได้ยกลงจากเตานะ ตักมาราดเลย ถ้าฟังดูจะยังได้ยินเสียงเขาเดือดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ไม่ต้องกลัวนะว่าน้ำซอสมันจะแบบโอ๊ยน้ำซอสน้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพอเขาผสมกันนะมันก็จะพอดีค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลานวลจันทร์นึ่งซีอิ๊วลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ